คุณ
อะไร
เป็นไรเนี่ย
ก็คุณทำตัวไร้สาระ
ไร้สาระยังไง
หากคุณรักใครสักคนจงปล่อยเขาไป เพราะถ้าเขากลับมาหาคุณ เขาก็เป็นของคุณตลอดมา ไม่สิ เพราะถ้าเขากลับมาหาคุณ คุณชนะ
วานิลา non-fat ลาเต้ร้อนได้แล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ ขอโทษนะคะ
ครับ ว่าไงครับ
ทำไมคุณปล่อยให้แมวเดินเข้ามาในร้านเยอะขนาดนี้คะ
อ๋อ ที่นี่มันเป็นคาเฟ่แมวนะครับ
คุณควรติดป้ายหน่อยนะคะว่าที่นี่คือคาเฟ่แมวอ่ะ ใครเขาจะไปรู้กับคุณ
ได้ครับ ว่าแต่ คุณเป็นอะไรหรือเปล่าครับเนี่ย
คือคุณควรติดป้ายอย่างเงี้ย
เอ้าเอ้ย
นี่คนอยู่ตรงนั้นค่ะ ฉันเป็นคนทำมันหลุดไปเดี๋ยวฉันตามกลับมาเอง
เอ้า ตามกลับมาได้ไหมครับ
นี่ไงค่ะ ฉันเป็นคนทำมันหลุดไปฉันก็ต้องตามกลับมาเองได้สิ
<laughs> ผมไม่ได้หมายถึงแมวสิ นี่ วันหลังอย่าซนนะ
ไม่ควรปล่อยไปเหรอคะ
ยังไงก็ขอบคุณนะครับ อันนี้ของคุณ
ขอบคุณเหมือนกันนะคะ
ตามกลับมาให้ได้นะครับ
หากคุณรักใครสักคน อย่าปล่อยเขาไป